เอาหวัดดีพี่น้อง เอาเหตุการณ์ปะทะระหว่างไทยเขมรพี่น้องนี่กับวันที่เจ็ดมือแปดมือเขาแล้วพี่น้องนะ กะบ่มีที่ทาว่าที่ สงบลงพี่น้องนะ มีแต่ที่ ดูเดือดขึ้นไปนะพี่น้องนะ ซึ่งบ่ง่ายพี่น้องนะซึ่งบ่ง่าย นะซึ่งบ่ง่ายในการที่ที่ไปเผด็จศึกเขมรใน ยุคนี้สมัยนี้พี่น้องอืม บ่คือ แต่กี้แต่ก่อนที่เคยผ่านๆมาพี่น้องนะที่เคยปะทะกันผ่านๆมา เพราะว่าตอนนี้เขมรน่ะให้ว่าพัฒนาก้าวกระโดดเลยพี่น้อง ทีนี้เรื่องยุทโธอาวุธยุทโธปกรณ์ของเขมรทุกมือนี่ก้าวกระโดด นะ อาวุธบางชนิดบางอย่างน่ะ ไทยว่าหู้ล่ะแต่บ่หู้ก็มีนะ ซึ่งคือล่าสุดเมื่อวานนี่ ที่ทหารไทยเป็นยึดขึ้นได้พี่น้องเห็นบ่ เออมันเป็นขีปนาวุธ ที่สามารถทำลายรถถังได้ ไทยบ่ฮู้เลยพี่น้องมันมันสามารถทำลายได้แต่รถถังแม้แต่เรือรบมันก็สามารถทำลายได้พี่น้องอาวุธขีปนาวุธชนิดนี้พี่น้องนะ แล้วแต่เฮาสิใช้พี่น้องอืม ซึ่งก็แน่นอนนะพี่น้องนะ สัญชาติจีนที่เราพี่น้องนะอาวุธซึ่งเป็นอาวุธใหม่นะพี่น้องอาวุธใหม่ล่าสุดเลยนะอืมซึ่งเป็นอาวุธที่ใหม่ล่าสุดนะ นะเฮาสิมองข้ามบ่ได้พี่น้องเฮาสิมองข้ามบ่ได้นะเออ ไผได้ประโยชน์บัดนี้พี่น้องเอาไทยกับเขมรปะทะกันครั้งนี้ หนีบ่พ้นจีนพี่น้องหนีบ่พ้นจีนเออ หนึ่ง <laughs> ในสนามรบระหว่างไทยกับเขมร รถถัง เป็นสัญชาติจีนของคนไทยซื้อมาจากจีนนะ ซึ่งยิ่งไปยิ่งไปยิ่งมายิ่งมายิ่งไปก็บอกแตก <laughs> อืมนะแต่ เขมร มีขีปนาวุธทำลายรถถังเออ จีนขายรถถังให้ไทยจีนขาย ขีปนาวุธทำลายรถถังให้เขมร เอาได้ผลประโยชน์ทั้งสองนะ ไทยกับเขมรรบกันแต่จีนเขาได้ประโยชน์ได้ประโยชน์สูงสุดเลยพี่น้องนะได้ทั้ง ทดสอบอาวุธบ่ให้ยุ่งยากบ่ต้องใส่ทหารพวกเขามา นั่นให้ยุ่งยากนะเออได้ทั้งเงิน ได้ทั้งผลประโยชน์คือได้เต็มๆนะคือจีนพี่น้องได้เต็มๆคือจีนเลยนะอืม นะ <laughs> เด้อ นั่นแหละพี่น้องครั้งนี้มันบ่ง่ายไงวะมันบ่ง่ายอืมมันบ่ง่ายนะเขาจะว่าแบบง่ายๆเป็นหยังจังบ่บินไปย้อนหม่องหันบินไปบ่ย้อนหม่องนี้ นะ เขาก็มีพี่น้องเขาก็มีขีปนาวุธต่อต้าน เออต่อต้านเครื่องบินรบเขารู้ว่าไทยเฮาน่ะมี เอฟ สิบหก ก็แล้วเป็นหยังเขาสิบ่หามาพี่น้องอืม นะ ขีปนาวุธต่อต้าน เครื่องบินรบ อยู่ในพนมเปรมนะมีนะมีแน่นอนนะบินเข้าไปซุ่มซี่ซุ่มหาเพียงแต่เขาบ่สอยรถนะเออแค่เขาว่าท่านใส่ซื้อตอนนี้นะ เออ มันก็คือจักอีหยังล่ะ บี เอช พี หยังศูนย์สามน่ะเออที่เขาบ่ใส่คือมันสั่งใจวัดใจกันอยู่ช่วงนี้นะถ้ามันใส่ขึ้นมาไทยก็ต้องมีอาวุธที่มันอานุภาพเหนือกว่านั้นเออ นะคือเกมวัดใจตอนนี้คือเกมวัดใจกันอยู่นะ ใส่แต่บัก บี เอ็ม สองหนึ่งอยู่เลยนี่ยิงไปยิงมายิงมายิงไปยิงบ่รู้จักเหมือนเห็นบ่ขันพี่น้องสังเกตบ่ครับมันยิงแต่ละมื้อว่ามันน้อย สิบลูกนะบ่มันน้อยอืมมันเป็นร้อยๆพุ่นติ นั่นแหละ เขาสิไปมองข้ามบ่ได้พี่น้องไปมองข้ามบ่ได้นะให้ยืดเยื้อโดนแห่งเศรษฐกิจแห่งสุดหนักพี่น้อง นะ บ่เป็นสุดตะไทยพี่น้องบ่เป็นสุดตะเขมรไทยก็สิพ้อยสุดไปนำนะ เพราะว่าการ <laughs> การสงครามน่ะมันใส่ทุนหลายมันใส่ทุนหลายนะมันใส่ทุนหลายอืม นั่นแหละพี่น้องแต่เราบ่ควรมองข้ามมองข้ามบ่ได้พี่น้องนะเออ เขาสิไปมองข้ามเขมรบ่ได้ยุคนี้นะ นี่ดิถึงมันสิเป็นประเทศน้อยก็แต่มันเงินหลายพี่น้องนะ มันได้เงินมาจากกลุ่มสแกมมงสแกมเมอร์มันหลายอืม นะเพื่ออาจจะเป็นกลุ่มสแกมเมอร์มันเราซื้อให้มันพี่น้องนะ เออเพราะว่าเขมรอยู่สแกมเมอร์ก็สามารถเข้าไปทำมาหากินได้ นะถ้าฮุนเซนยังมีอำนาจอยู่นะ กลุ่มสแกมเมอร์ก็ต้อง สงบศึกมันก็กลับไปคือเขา ทำมาหากินได้อีกคือเขา เออ นั่นแหละพี่น้องเขาสู้อยู่กับว่ามันสู้อยู่กับเขมร คนเดียวพี่น้องนะ มันมีหลายมือที่ยื่นเข้าไปหาซอยเขมรอยู่ตอนนี้เออ นั่นล่ะพี่น้องเขาที่ไปนั่นบ่ได้ไปประมาทบ่ได้พี่น้องเออ นะก็ยังเช่นปิดปากอ่าวตอนนี้น่าที่ปิดตะโดนแล้วเห็นบ่ เออ ปิดปากอ่าวปิดด้านแถวช่องเม็กก็คือกันเห็นบ่ จน นี่แหละพี่น้องเขาบอกว่า คำโบราณบอกว่าตีงูให้หลังหักพี่น้องเออตีงูให้หลังหักเห็นบ่ข้างก่อนนั่นไทยสิเอา ที่เผด็จศึกได้แล้วอืม กลับไปเสียปูน นะ เออ เฮ็ดให้เขาเสียโอกาสเฮ็ดให้มันฟื้นได้พี่น้องเฮ็ดให้มันฟื้นได้เห็นบ่ล่ะหลังจากนั้นมาเป็นจังไดล่ะบัดนี้ เออ ตีงูบ่ตายพี่น้องนะตีให้มันหลังหัก ผลสุดท้ายมันก็เป็นจังซี่แหละ ปราบยากกว่าเก่าบัดนี้ <laughs> เออซ้ำผีรุดหมอว่าไงซ้ำผีรุดหมออืมแข็งแข็งแกร่งขึ้นกว่าเก่า นะ อืม บทบาทมันน่ะโอ้ยมันบทบาทหลายเขมรน่ะนะ อืมมันบทบาทหลายแสดงบทบาทเป็นผู้ถูกกระทำเห็นมันไปฟ้องชาวโลกอยู่น่ะห้องหา หน้าหน้าศาสตร์ให้มาซอยประณามประเทศไทยว่าประเทศไทยน่ะเป็นลูกหลานมัน นั่นแหละคือบทบาทของมันล่ะมันแสดงบทบาทเป็นผู้ถูกกระทำเป็นผู้อ่อนแอให้ชาวโลกเขาเห็น เออ แต่ว่าภายในกับการกระทำของมันน่ะมันบ่คือบทบาทที่มันแสดง นะมันบ่คือบทบาทที่มันแสดง เออ เพราะฉะนั้นละคนในชาติเฮาต้องสามัคคีกันพี่น้องบ่มันสิแตกเราแตกก่อนะเออมันยิ่งเข้าทางเขมรแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงมันมีศึกสงครามเออ สิมาแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอีหยังในช่วงนี้ นะ เออทหารเขารบอยู่ชายแดนพุ่นน่ะ บาดเจ็บ สูญเสียเท่าใด นะคนในชาติก็สิมากัดกันเอง เห็นแล้วก็ น่าเวทนาพี่น้องนะเออน่าเวทนาเห็นแล้วโดยเฉพาะพวกนักการเมืองเนี่ยมันตัวสำคัญ นะ มือบ่พายเอาเอาเท้าล่าน้ำคือเพิ่นว่าพี่น้องนะเออเว้ากันนั่นเว้าอันนี้วิจารณ์อันนั้นวิจารณ์อันนี้พวกเขาทำหน้าที่อยู่ชายแดนเนาะ เฮาควรให้กำลังใจพวกเขาหลายกว่าเออมันมีการสูญเสียมีการบาดเจ็บ เออต้องไป support แม่นบ่ครับเออ แล้วก็พี่น้องตามแนวชายแดนเฮาน่ะพี่น้องอพยพมาเนี่ย สี่แสน ห้าแสนคนมันน้อยซะมั้งนะ เออ เศรษฐกิจภายในครอบครัวต้องหยุดชะงักพี่น้องยางบ่ได้ไปกรีดขายค่างวดรถเจ้าไสไปส่งเขาล่ะ ค่าเทอมลูกที่มาเนี่ยสิเอาเงินไปให้เขาใส่ไปให้เขา แม่นบ่ครับ ค่าใช้จ่ายจิปาถะล้วนแล้วแต่ใช้เงิน มันมีผลพ่วงกัน ยาวไปหมดพี่น้องนะเออ นะถ้าประเด็จศึกได้เร็วก็อยากให้ประเด็จศึกให้มันได้เร็วๆนะอย่าไปเจาะๆแยะๆอยู่ทั่วบัดนี้นะ อืมอย่าไปฟังมันหลายนักการเมือง นี่นี่เออ ถ้ามันปิดไอ้ บ่ส่งน้ำมันไปจากด้านช่องเม็กนี่ตัดงวดก้อนพุ่นหรือว่าปิดปากอ่าวจังหวัดก้อนพุ่นนั่นง้อมแล้วเขมรมันง้อมแล้วเออ นะ เออ มันบ่มีน้ำมันมันจะเอาใส่มาเติมน้ำมันขับรถถังมาขับรถอันนั้นมันมายิงจรวดมายิงบ้านเฮา เออ ทุกอย่างมันต้องพึ่งพาอาศัยประเทศไทย บ่ว่าสิเป็นน้ำมูกน้ำมันสิ่งอุปโภคบริโภค เนี่ยมันมีพวกพ่อค้าขายสัตว์อยู่พี่น้องนะหาแต่ผลประโยชน์ใส่ตัวเอง เด้อ มันบ่ได้คำนึงดอกพี่น้องพวกพ่อค้านะเออมันก็คือจีนนั่นแหละพี่น้อง นะเห็นจีนว่าจีนเขาเป็นพ่อค้า ไผซื้ออาวุธของเขาเขาก็ขาย มีใบส่งยงสัญญา ขายถูกต้องตามกฎหมาย ขายให้แล้วแล้วแต่คุณจะไปยิงไผ <laughs> อืมเขาบ่ได้นำมาเบิ่ง เออยิ่งคุณรบกัน เขาก็ยิ่งดี นะป่าเขาก็บอกคือกันจะไปรบกันจะไปรบกันนะเออแต่มือน่ะหยิกแล้วเอาเอาบ่นี่มึงเอาบ่รุ่นนี่มึงเอาบ่เออ นั่นคือนิสัยพ่อค้า นะ นั่นคือนิสัยพ่อค้า อืมป่าเขาก็บอกแล้วบ่อยากให้เฮ็ดกันบ่อยากให้ รบกันดอกเออ แต่ลอยป่อนมาบ่เซาอาวุธน่ะเห็นบ่กันรุ่นใหม่ๆตกมาหาเขมรน่ะเออหรืออาจสิมีหยังอีกบ่ซุกอยู่ในเขมรนั่นน่ะ อาวุธรุ่นใหม่น่ะ นะมันอาจจะบ่มีแต่ซ้ำนี้นะ นั่นล่ะเฮาอย่าประมาทพี่น้องนะมันก้าวกระโดดได้ทุกมื้อนี้เพราะว่าเงินมันมี เงินมันมีนะเงินมันมี เงินมีอาวุธมันต้องหาได้เออ เขาที่มาบอกเขาอยู่ติว่าเขาซื้อมาจากประเทศใดประเทศใด งานมันก็เพราะว่ามันเป็นบ้านใกล้เลียนเคียงที่มัน บ่ถือกันมันกระทบกระแทกกันมาอยู่มาตลอดระหว่างไทยกับเขมรน่ะ มาแต่ไหนเลย เออเขาก็ต้องเตรียมไว้อยู่แล้ว อืม แน่เขาถึงมาเชียร์กันแต่ว่า เฮ้เฮ้เฮ้เจ้ามันบ่แม่นพี่น้องนะมันบ่แม่นเออ เขากับคนคือกันนั่นล่ะเขาอย่าประมาท เออคือคำโบราณมันบอกว่าหูเขาหูเล่าน่ะลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งมันแม่นพี่น้องนะอันนี้เขาลบแบบบ่ฮู้เรื่อง เขาลบแบบบ่ฮู้เขาฮู้แต่เรา เออฮู้แต่ว่าเฮาเนี่ยละมีอันนั้นมีอันนี้มีอันนี้มีอันนั้นอันนั้นเหนือกว่าเขมรมองข้ามเขา เออถ้ามันง่ายปานนี้บ่แม่นมันจบแล้วบ่แม่นบ่ เออถ้ามันง่ายคือพวกเฮาคิดง่ายคือพวกเฮา เว้ากันน่ะ จบแล้ว นี่มันบ่ง่ายเออคิดซ้ำนั่นก็พอ นะ อืม เลยอยากมามายังพี่น้องนะมีอีหยังกับระดมระดมทางมันเข้าไปดูยังมันบ่เออจะเป็นสุภาพบุรุษหลายทหารไทยน่ะนะ เขมรเป็นสุภาพบุรุษนะในสนามรบนะโอ้ย อันนี้เขายิงมากก็จังตอบเขายิงมากก็จังตอบเขาบ่ยิงก็บ่ตอบ บ่บุกบ่ลุก โอ้ยมันยืดเยื้อนะมันยืดเยื้อ อืมมันบ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดดอกสงครามแต่มันเกิดแล้วมันก็ปง เป้าประเทศศึกมันซะถ้าเฮา ว่าเฮาเหนือกว่าเขาน่ะ เออเอาให้มันฮ้องยอมมันเพียงแม่นบ่เอามันย่านมันเพียงนะ ทุกมื้อนี้มันบ่ได้ย่านเฮาดีเลยเนี่ยมันบ่ย่านนะ เขมรมันบ่ได้ย่านเฮาเออก็ลองไปเฮ็ดกับเวียดนามมึงเพียงบ่มึงอยู่กับมายิงทิ่มเลยยิงทิ่มเลยเห็นบ่ มันย่านมันบ่กล้าไปใกล้ <laughs> เออ มีผู้ใดไปประณามเวียดนามบ่ล่ะมีผู้ใดไปด่าเขาบ่บ่ไปด่าประเทศเขาเขาป้องกันประเทศเขานะ คนไทยก็สิมาเป็นแต่สุภาพบุรุษอยู่เนี่ย นะ เอาจังได๋ก็เอาใจซอยพี่น้องนะเขาก็เว้าในฐานะประชาชนคนธรรมดาซื่อดอกอืม แต่ว่าผู้เพิ่นอยู่หน้างานน่ะมันอาจจะบ่คือเฮามองเห็นพี่น้องเออมันอาจจะบ่คือมองมองเห็นนะ เพราะว่าหน้างานน่ะมัน มันต้องมีปัญหามาหยุดเรื่อยๆแหละอยู่แล้วล่ะพี่น้องเออนะ พลาดแน่ก็บ่ได้พี่น้องมันหมายถึงกับชีวิตนะ อันนี้เขาก็เป็นกำลังใจให้กันพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันนะก็อยากให้มันสงบเร็วๆพี่น้องบ่แม่นหยังดอกอยากให้มันสงบเร็วๆบ้านเมืองมันจะได้เข้ามาปกติ อืม การค้าการขายมันก็จะได้ พี่น้องแถวแนวชายแดนมันจะได้กลับไปบ้านไปเฮียนไปซ่องนะไปทำมาหากินบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเออ ที่เว้านี่เขาบ่ได้มา กระแทกแดกดันกันดอกพี่น้อง นะ แต่ว่าห้องเว้าอยากให้มองเห็นอีกมุมนึงของเขมรเขาเออว่าเขมรยุคนี้มันก็บ่ธรรมดา เบิ่งจะได้เห็นโดรนบ่ เออ เผลอๆลือฮอดว่ามีทหารรับจ้าง เขามาซอย จังซั่นล่ะเพราะหยังเพราะมันมีเงินมันมีเงินเฮาสิประมาทมันบ่ได้พี่น้องเฮาสิประมาทบ่ได้เออ นะแล้วอาวุธที่มันซุกไว้น่ะในประเทศมันน่ะอาจจะมี สิ่งที่เฮาคาดคิดบ่ถึงก็ได้ เออ ถ้าทำลายได้ก็เป้าทำลายมันซะนะเป้าทำลายมันถ้าอยากสิประเด็จศึกน่ะอืม บ่แม่นมาเฮ็ดแบบ ลบมื้อนี้ก็ออกข่าวมื้อนี้ลบมื้อนี้ก็ออกข่าวให้กันอยู่เพราะปานนั้นคือเฮ็ดเล่นเนี่ยนะ มันเฮ็ดคือเฮ็ดเล่นน่ะพี่น้องเบิ่งซุมื้อนี้นะมันเฮ็ดขึ้นเฮ็ดเล่นนี่แต่ผู้สูญเสียน่ะมันสูญเสียอีหลี นะ ทหารผู้น้อยน่ะซุมเขาสูญเสียชีวิตน่ะเขาสูญเสียอีหลีอืมนักการเมืองน่ะอย่าเอา ชีวิตคนมา มาเล่นเถอะนะอืมเฮ็ดอีหยังก็ฟ้าวเฮ็ด อืม คนไทยเลยมันอึดอัดแล้วเดี๋ยวนี้ มันอึดอัดแล้วเพราะว่ามันหลายมือหลายเว้นแล้วนะอืม มันโดนแล้วมันหลายมือแล้วนะแล้วความสูญเสียมันก็มีขึ้นทุกมือ เออ เสร็จอีหยังก็ฟ้าวเฮ็ดนะอืม ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ ทหารกล้า ที่อยู่หน้าแนวทุกทุกนายนะก็คอย ขอให้คุณฟ้าคุ้มครองขอให้ปลอดภัยเนาะอืมขอเป็นกำลังใจพี่น้องนะเอาจะไปพอกันไหมพี่น้องสำบายดี